ซื้อสินค้าไปเท่าไหร่คะในรอบนี้
ในรอบนี้ซื้อเยอะไหม ประมาณหมื่นกว่าบาท
หนึ่งพันกว่าบาทหนึ่งพันกว่าบาทซื้ออะไรไปคะจำได้ไหม ซื้อสี
สี
แล้วก็ได้ของจากสีด้วยป่ะคะ
ได้ไหมครับได้ไหมครับเขามีโปรโมชั่น
อ๋อได้เสื้อได้อะไรด้วยแล้วก็ได้ทองด้วยคุ้มค่ามากๆเลยปกติใช้บริการที่
ครับ
yong house กันอยู่บ่อยๆไหมคะ มาบ่อยซื้อกันเรื่อยๆเลยอุดหนุนกันตลอดเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะก็เป็นลูกค้าประจำของเรากันอีกหนึ่งท่านเลยทีเดียว
โอเคครับ โอเค ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอรรถพลครับที่อุดหนุน yong house เนาะแล้วก็ไม่ลืมกันขอขอบคุณจริงๆครับ
อ่ะ ค่ะเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
ไปหกเจ็ดพัน
เจ็ดพันน่ะคือบอกตรงๆเลยนะสี่เส้นที่ออกมาเนี่ยไม่มีใครซื้อเยอะเลยนะไม่มีหลักแสนเลยอย่างนี้ไม่มีเลยนะ
เออ โอ้ อ่า ใช่
หกหมื่นไม่ได้นะ
นี่เส้นที่เท่าไหร่ครับเส้นแรกป่ะครับได้เส้นแรกไหม
เส้นแรกเส้นแรกเพิ่งเจอกันครั้งแรก
เพิ่งได้เส้นแรกใช่ไหมโอเค เอาเพิ่งมาครั้งแรก
มาครั้งแรกด้วยทำไมถึงเลือกมาซื้อสินค้าที่ยงเฮา
แล้ว เออทำไมถึง
พอดีอยู่กรุงเทพค่ะแล้วทีนี้จะมาทาสีที่บ้าน
อ่าจะมาสีที่บ้าน
ก็เลย ก็เลยมาซื้อที่นี่
อ่าเพราะอะไรถึงเลือกซื้อสินค้าที่นี่มีใครบอกต่อไหม
ไม่มีค่ะพอดีขับรถผ่านแล้วเห็นมันน่าจะมีสินค้าเยอะอะค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วสินค้าของเราเยอะจริงและถูกจริงไหมครับ
เยอะไหม
ใช่ค่ะเยอะแล้วก็พนักงานบริการดีมาก
โอ้
โอ้ ยอันนี้นะคะจะเป็นกำลังใจ
ยพนักงานของเราบริการดีมากๆแล้วขอบคุณจริงๆครับที่มาอุดหนุนนะและต้องมาใหม่นะเออโอเค
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ถ้าไม่พอ
โอ
อ่า
เค
โอเคค่ะ
สัญญาแล้วครับว่าจะมาใหม่นะโอเคขอบคุณมากครั
ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะซื้อสินค้า
บ
ทาง yong house ซื้ออะไรไปครับคุณแม่ครับ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ซื้อเฟอร์นิเจอร์
โซฟา
อ่ะ
มีตู้ มีเตียง
อ่า
มีชั้นต่างๆ
คุณแม่มีลูกบิดหรือยังครับคุณแม่
ตลอด
นะครับคุณแม่ยอดเท่าไหร่ครับซื้อไปยอดเท่าไหร่ทั้งหมดจำได้ไหม
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
สามหมื่นกว่าบาทเองอะ
โอ้
ไปถึงเลือกซื้อสินค้าที่
อ่า
yong house คะ
อ่า
ก็ราคาถูกดี
อ๋อค่ะถูกดี
ราคาถูกดี
ผมขอถามอีกคำถามเดียวคุณแม่
ยังไงคะยังไงคะ
yong house จัดแบบนี้ดีไหมครับ ดีมากโอเคขอบพระคุณคุณแม่มากนะครับอันนี้สำเนาสำเนาทะเบียนบ้านนะคุณแม่นะขอบพระคุณมากนะครับ
ดีมาก ขอบคุณค่ะ คือว่าเอามาเลยกลัวไม่ได้นะคะ
บัตร บัตรประชาชนของนี้ครับคุณแม่ครับมามามา
เอาละค่ะ ห้าพัน บาทนะคะเราเก็บภาษี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น
พี่ยอมจ่ายไหมครับ
ยอมครับ
ว้าวยอมด้วย
คุณพี่น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนครับผม
รอเล่นรอเล่น
ผมถามคุณพี่นิดเดียวครับคุณพี่ซื้ออะไรไป
สัมภาษณ์นิดนึง
ซื้อซื้ออะไรไปในที่ yong house ครับ
คือมอปูนนะครับ
อ๋อหม้อปูน หม้อปูนยอดเท่าไหร่พี่ยอดเท่าไหร่ครับ
บอปูน
สามหมื่นกว่าครับ
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า เอ
โอ้
อ
ก็ได้ไปแล้วนะคะ
ใช่ อ๋อ
นี่นี่นี่
ว้าวอ๋อมันซื้อเนี่ยเหรอ
อ่า
อ๋อที่มานั่งรอเนี่ยเหรอครับ น่ารักมากเลย
โอ้
คุณพี่
นะที่มานั่งรอครอบครัวนี้น่ะเหรอที่มาตั้งแต่บ่ายเลยนะ
เออต้องสบายแล้วแหละนี่คุณพี่ครับเป็นลูกค้าของ
อ๋อ
yong house มานานหรือยัง
ก็เพิ่งเป็นครับ
เพิ่งเป็นใช่ไหมครับ
เพิ่งเป็นเป็นลูกค้าใหม่ได้รอบนี้แล้วรู้สึกยังไงกับ
เออ
yong house บ้างนี่ขอความรู้สึกบอกความรู้สึกกับ yong house นิดนึงอ่ะ
ครับดีใจมากครับที่มาครั้งนี้ แบบโชคดีอ่ะดีใจมากครับ
ค่ะนะคะอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปไหมคะ
ขอบคุณมากๆอ่า
อยากเห็นยังมีต่อไปครับอยากให้แจกให้เยอะๆเลยครับ
แล้วต่อไปนี่จะซื้อ ต่อไปนี่จะซื้อ yong house ยาวๆๆๆเลยไหมคะ
ครับผมครับครับ
อ่าแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณมากมากครับขอส่งมือให้ท่านนี้ด้วยครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับและนี่คือซองทองทอง
ประมาณห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นซื้ออะไรไปคะ
หมื่น
ของก่อสร้าง
ของก่อสร้างมีมีกระเบื้องตาเพชรไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันโถเอ้ย
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ก่อสร้างเนาะ
อ่า
คุณแม่เป็นลูกค้า yong house มานานหรือยัง
มา
นานแล้ว
นานแล้วนะคะ
ทำไมถึงเลือกร้านนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าซื้อเยอะอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่าทำไมถึงซื้อที่นี่
อ๋ออยู่ใกล้บ้านค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้บ้า นนะคะแล้วต่อไปเนี่ยหลังจากที่ได้ทองแล้วเนี่ยจะซื้อที่นี่อีกไหมคะกลับมาซื้อที่นี่ไหม
ก็คงมาประจำค่ะ
คงมาประจำนะคะอีกหนึ่งท่านเลยจะเป็นลูกค้าประจำของเรา
ปึ๊บขอคำถามสุดท้าย อ่ะ ขอขอคำถามสุดท้ายเลย
ค่ะ
yong house จัดแบบเนี้ยดีบ่ดี
เอ่อสุดยอดค่ะ
สุดยอดนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอเค ขอบคุณพี่ขอบแก
เป็นลูกค้าเก่าแก่เลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการได้รับทองเส้นนี้ไปอ่า
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นสมบัติของหนูทั้งหมด
เป็นสมบัติของหนูทั้งหมดนะคะคุณแม่ค่ะคุณลูกจองไว้แล้วเรียบร้อย
เก่งมากเลยนะครับพี่มือถามคำถามสั้นๆง่ายๆคำถามเดียวว่า yong house จัดแบบนี้ดีไหมครับ
ดีมากๆค่ะ
ดีมากๆอยากให้มีอีกไหมคะ
ดีค่ะ ปีใหม่มีมีอีกรอบหนึ่งก็ดีนะคะ อยากได้ทองสักสองเส้น
อ่า นะคะก็เดี๋ยวเสียงนี้นะคะจะส่งต่อไปถึงเฮียเพชรแน่นอน
ถึงแน่นอนครับวันนี้กระจายเสียงไปแล้วนะฮะ
เอาละค่ะขอ
และนี่คือผู้โชคดี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ